เรียกทำไม เรียกทำไม เขาจะไปหาแมงจีนูนกัน
เฮียเอา
อะหยัง
หัวนั้นมาต้นนะ
หัว เอาเฮียใส่หัวไว้แล้วสองอันพอแล้ว จบข่าว
ไปหากินแมงจีนูน
เอาไป เอาซาเล้งสองคัน ป้อนอย่างอื่นเจ้าไป
ไปซาเล้งสองคัน
เธออยู่บ้าน
อันนี้ของใคร โอ้นะ
ไปก่อน ไอ้เปิดไฟ
ซาเล้งนี่หมดเลยเหรอ
เออ ไปบ่ไหวแล้วรถ โอ้โห ไฟสูง
งั้นน่ะ มาถึงไฟแล้วมึงนะ ว่าแย่แล้วค่ะ โอ้ หายใจ หายใจ ถัง ถัง
โอ้ เต็มเลยอะ
เนี่ย เนี่ย
เนี่ย เนี่ย ถัง ถังอยู่นี่
หายใจ หายใจ งบ
โอ้
แล้วเอาถังน้ำมา
เอาถังมา หายใจเร็วๆ
เร็วๆ งบใส่ เนี่ย เอาเร็วๆ
เอา เอา เอา
รอ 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 รอ
รอ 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 รอ
เนี่ยจะได้
งบ
โอ๊ย
งบ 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 รอ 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 เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เออ เนี่ย นัก นักพอแล้ว ดู ไหน
ข้างหัวเนี่ย
จะมันหัว จะมัน มันมัดเยอะแยะ
แล้วกี่ตั๋วไปซอยปุ้น เข้าปุ้น
โอ้ คนละซอยแล้วมันบินออกมา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นั่น มันบินหา
เดี๋ยวก่อนเฮีย เฮีย เดี๋ยวเฮียจะซอยกันมาอยู่อะ เออ นั่นเหรอ เนี่ย เห็นไหม บอกว่าหากำเดียวโอ๊ตเหย นี่ ม่วนม่วน มันจะเกาะไง แล้วเขาซอยอะ ซอยแน่ๆ ซอยจริงเลย
ไฟ ไฟ ส่องไฟลง
ส่องไฟลง เนี่ยจะได้แต่โอ๊ย เขย่าต้น เขย่าต้น
เนี่ย เอาซอยยามันบินลงเนี่ย โอ๊ย
อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยรู้ไหม
อีตา อีตาไปไหนเดี๋ยวดิ
เหี่ยวอะ
ไปเหี่ยว
เนี่ย
อุ้ย ตัวเบ้อเร่อ
มึงซอย มึงซอยเข้ามา โอ๊ต
อุ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยอะ
มันบินหาไฟอย่างเดียว
มันบินหาไฟอย่างเดียว
มันหาไฟเนี่ย ซอยนี่นะ เนี่ย
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
โอ้ เฮียว่า เดี๋ยวฮะว่า <laughs>
เนี่ยก็
ไม่ฟาดเลย เขาเลยไม่ฟาด ไม่ฟาด
มันมาถึงบน มันมาถึงบน
มันใช่ไหมนะ ขึ้นซอยเลยอะ
ขึ้นซอยอย่างเดียวอะ
เออ ขึ้นซอย ขึ้นซอย
ดก หนัก หนักพอแล้ว
เนี่ย ปวดธาตุกูอะ ไถงงงชัวไม่หายจักเลย มึงย่ำอีกเหรอ
ย่ำหาตายยัง ห้ามจะได้ย่ำ
ย่ำ
นี่ อันนี้มันนี่
อ๋อ
เยอะขนาดเลยอะ
ก็บะขามอ่อนนะ เนี่ย มา เอาไหม
เอามา มาไปปุ้น ไปกัดปุ้น
เนี่ย ว่าได้ฮะเนี่ย เฮาอย่าขึ้นไป
มันเห็นตัวใหญ่
ก็ไว้ขึ้นนี่ เดี๋ยวไว้ไหน
ก็ปุ้น ก็ปุ้นเนี่ย เนี่ย กลางนั่น
ไปละไว้เฮีย
ไหน
ต่อปุ้นหลัง มา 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 ไปละ ไป
เก้าไหนแหม โอ้ มีแหมเก้าดู
โอ้ มีแต่จิ้ม
เอาเหรอ โอ้ ดงมะขามนี่
เอาเนี่ย กลาง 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 เฮียไหน เฮียไหน กลางหมดแล้ว
กลาง กลาง
กลางก็กลาง เออ เนี่ย
นี่ นี่ เอา
เอา ปู๊น ปู๊น ไฟปู๊นก็เอา หน้ารถว่ะ เธอ หนักกว่าไหน เอาแหม เอาไฟมาแหม ไฟมาแหม
เอา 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 เฮีย เฮีย
เฮีย ถอยหน่อย เฮีย ถอยหน่อย มา หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
เอาใช่ ลงมากระติก
โอ้โห โอ้โห เต็มแบต
เอามา เอามา น้องมา มาเป็นของเจ้า
มา น้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม
ขึ้นรถไฟโย ขึ้นรถไฟโย โย
เดี๋ยวไปกินกับข้าว เอ้า
กิ๋นกับข้าวเด้อ กิ๋นแก้มเหล้า อุ้ย โอ๊ตเอากระติก
เฮีย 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 ถอยรถหน่อย ถอยรถเฮียไปหน่อย อันนี้มันไฟบ่ไปแจ๊ะ
ไฟตึง ไฟตึง
ให้ตึง ให้ตึง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว นะ เดี๋ยวก่อน ถอย เออ อีกอะ โอ้ ตาย ละล่ำเหาะ
โอ้ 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 ไถแล้ว ไถแล้ว
ไป ไป พูดแล้วมีพูดอย่างนี้อะ
เอานี่ นี่ เอาปอนี่ เออ เออ เอา
มา เอาเพลงพัดเต้นดีๆ เพลงพัดเต้นดีๆ
บัดลงแล้วเนี่ย
ไอ้เอามาเพีย
ลงอยู่
ไปสาย ไปสาย
เอา คอน
คอน เอา
แหมน้อยเดียว
มัน ถ้าเต้นกับไฟมันบ่เติง มันต้องใจ๊ไฟมันแต๊ๆ
เติงกั๋น
ไม่รู้ว่าหนูเห็นตัวใหญ่ หนูหยิบตัวใหญ่ก่อนอะ
เปิดฝาละ
อุ้ย ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย เต็มเม็ด
เข้าใจ
นี่ นี่ตัวใหญ่
เข้าใจตึงไหม โอ้ โอดโกบอะ หัวได้โกบ
เอานี่ เอา เอาเลย อด อด
มันกว้างกะติขนาด
อ่ะ เนี่ย เอาวาง
เอาวาง
เอากระติกนี้ เอากระติกนี้ บอกว่าไปหน่อย
มา
โอ้ ใครเอารถโทรมาเหมือนกันเนาะ นี่นอน นอนไป ไปแล้ว
ไฟฉายอะ ไม่ทางไหนเนี่ย
ไฟฉายอยู่ที่เนี้ยนะเฮีย
หน้ารถอะ
หน้ารถเครื่อง
ไฟฉายอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์
ต้องมา ไฟบ่มีแล้วไง
นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เนาะ
ย่อ
เฮียมันบ่มีไม้ฟาดอะเฮีย
เนาะ ข้างบนน่ะ ข้างบนต้นน่ะ
โอ้ ดู
โอ้โห เต็มหัวเลย
เออ มันลงมาเนี่ย
ใช่ มันบินมาเกาะหัวเต็มหัวเลย
เอาหมดเลยเหรอ
โอ้ มันบินไปเนอะ
น้องๆ เอา
เอาเนาะ ขี้บุกมันกิน อุ้ย
เสียงดังตุ๊บๆ นี่คือเม็ดมะขามใช่ไหม
เอาอย่างนั้น มันบินตุ๊บๆๆๆ เดี๋ยว
เอา
มา
เอาจอยมา
มา
เอาผู้เฒ่าเขาบอกบัดตันคนอะ
ลงความบินลง
โอ้ เข้าใจ เข้าใจ ปมันลง
เก้าไหนก็ได้เฮีย
เอาสูสะปึก สูสะปึก
ไปสะปึกอย่างฟัง สะปึกอย่างมัน
โอ้ ต้องเข้าใจเก็บ มันจะบิน
ต้องเก็บก่ะ ไปได้อย่างบินก่ะ
ได้มาตอนไหน เข้าใจงบ เอา
นะ เพิ่งมีตรงนี้นะ เอางบ
เออ ไอ้เกณฑ์งบ เกณฑ์อยู่ไหน
ไอ้เกณฑ์ยังบ่ปิ๊กบ้านเตี้ย
เกณฑ์ เกณฑ์ เป๋นปูเป๋นป๋าแล้วกำเกณฑ์น่ะ มึงก็เป๋นผีบ้าไง
ปอหล่อปิ๊กบ้านไป
ได้ก่อ ม่วนแล้วอ๋อ
กำเดียวอะนะ งบ งบ งบ
ก็บอกว่าลุก งบ ลุกนั่นแหละนะ หน่อยเงี้ยเนาะ ไปก็คือไปอะ เข้าใจ เอา อดอะ ก่อนอะ
เข้าใจ เข้าใจเนี่ย นั่นน่ะ งบ งบ งบ
ไปฟาดไปหังต่อให้หรอ ม่วนเฮ้ย
มันไปมีอย่างไปฟาดกี่วันแล้ว
งบไปว่ากรอบเร็วๆ
งบ งบ
แล้วมึงเอาไปบัง
เอา ตำ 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 ตำไว้ก่อน
เดี๋ยวไก่ปืนมาตรงนี้ หลักมาตรงนี้
ดู
อดหลักมา อดหลักมา หลักทางมาตรงนี้
ไฟมันส่องลงนี่
บ่ใจ้ หลากทางมาเพ่มันย่อ
ไม่ มันจะค้อนไอ้เนี่ย ไอ้ค้อนไอ้เนี่ย ไอ้อี้บอ อี้บอ อี้บอ
โอ้ย หัวเลย
เอาเลย เต็มที่
เนี่ยมันบินหาไฟ
กินสมุนไพรทั้งนั้น
ใบมะขามอ่อน
ตัวใหญ่มากเลยอะ ดูนี่ดำๆ นี่
เป็นพันยา
น้องพี่ได้ไหมโย่
เฮ้ย
เต็มคอครับ
รถไฟ
โย่
รถไฟหรือรถไฟ
โย่ โอ้ย น่ารถอย่าง โอ้ย โย่
เอา โอด เอา โอด เอา ยอก ยอก
เต็ม
เอามา
เปิดฝา
เปิดฝาเอา
ไม่ อ่ะ
ก็ได้ เออ มา
เออ เดี๋ยวเขาใหญ่ เอานี้เขาใหญ่
ง่าย ง่าย ง่ายไปถึงรถ
ฮะ โอ้ เฮียต้อง
มันมาลุกๆ อยู่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปหมด
โอ้ แม่ดูดิ ตัวเต็มเลย ตัวใหญ่ๆ อ่ะ ตัวใหญ่ๆ มันอยู่ข้างล่างนี่ เต็มพื้นเลย โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ต้นมะขามน่าจะพัง เอ้ย น่าจะหักแล้ว อันนี้เราเลือกแต่ต้น ไอ้ตัวใหญ่ๆ แมงจีนูนเมืองเหนือ แมงจีนูนเมืองเหนือทุกคน
โอ้ย จะมัน โอ้ มีเป็นแสน
มีเป็นแสน เอาให้เต็มกระติก จะเอาเต็มกระติกเลยเหรอ
เนี่ย มันจะยังเอาตวงไฟอิ่มได้ มันมาหาไฟ เอาตวงมาอิ่มได้
หน้าก็แบบเดือด
เออ เดี๋ยวนะ มันมา
ไป
โอ้โห มันยังเอาแตกอะ
ไปโป๊มันอย่างนี้ว่ะ พี่เอิญจะเอาหมดเลยกะ
โอ้ เยอะแยะ ไม่ใช่ว่าเราเยอะนะ มันจะมีอย่างนี้ตลอด คือเนี่ย ปลายนู่นเราไม่ได้ฟัน มันก็อยู่บนนู่นหมด
โอ้ เนี่ย ตัวใหญ่ๆ เนี่ย
มัน
ขยับมันท้องแตกไปแล้ว
โอ้ย หูกูฟาดจน
เนี่ย
ใครเนาะ
ใครอะ
เนี่ย พอได้เก็บแล้วก็มันก็เพลิน
นั่นไง เนี่ย ของกินอยู่ที่เรา
ของกินอยู่ที่เรา
มีแล้วก็
เมาแล้วก็ออกหาแมงจีนูน
มา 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 จัดให้
ไปตรงไหนต่อเนี่ย
ขึ้นหน้าบน
กำเดียวได้อะ แม่แม่แม่เดี๋ยวไอ้หนุ่มปากวะ ไปนะ ตั้งอยู่ ป้า ป้า เอามาบอกน้องแก้วเลยจ้ะ
ไปเรียก ก่อนละ เอากูมาเดินทางอ่ะ เดี๋ยวนี้เอากูมาแบบอย่างก่อนละ
โอ้ ตัวบอกว่าไปก็ไปกะ อิ่มเดียว
โอเค อร่อยนะของชอบ
พี่ติแม่ละคั่วมากินแก้มเหล้าอ่ะ
ไปดาวอ่ะ สักเท่าไหร่ซิว
เอามา มา ไป มาเฮีย มาเพ่ไปเป็นหน้ารถเฮีย
ไปหน้ารถเฮีย หน้ารถเฮีย เฮียเปิดไฟน่ะ เฮียเปิดไฟ
มา
อ่ะ ถึง ถึง
เอา ลงละ เอา
โอ้ มะขามหล่น
มา ชกไปปาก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  อ้าว
เอาลง
ยอก
ยอก
มันอยู่ไกลให้ผ้าเอา
มา ก่อนมันสปอตไลท์กันมาลง สาดในส้วมเข้าไป
ส้มหมอ บักขามนี่
เฮ้ย ส้ม
กำปอ เอากำปอเอ๊ะ
ไปบ้านกัน
เออ มา
เออ กำปอเอ๊ะ
เอา เออ เออ เจ้านะ
นี่ โอ้ ทางลงมาไหนนะต่อ
เก็บ เก็บ เขาเก็บ เก็บ เดี๋ยว โอ้ อีห่าบอก เก็บแต่กระติกอะ
เนี่ย รถของแท้เลยเนาะ
ไปดู ไปดู ค่อยๆ เดิน ดู เดิน
โอ้ เปิ้นมันยังบ่จิ้ม
ตาดูตีนด้วย
ตาดูตีน
กลัวเมียเมา
ตาดูตีนนี่ดื้อ
ตาดูตีน แทนที่ตาจะดูยาย
โอ้ ไง
ไง
วักวักใส่กะละมังสิเจ
ปัดโธ่
ว่าฉันน่ะสมุนไพรนะเอิญ เอาหมดนะ เอาก้านมันออก
นั่นน่ะ ควายอันน่ะ สมุนไพร
โอ้ เยอะ
อันได้หยุ่มใส่ โอ้ ต้องติดคอตัวนึง เฮียบอกแต่ละมื้อแต่ละเดย์ว่ะ
โอ้ย เฮียนะ มันเฮีย
เฮียไปห้องน้ำ
โอ้โห ดู เข้ามาในเสื้อหนูต้องตัวเบ้อเร่อเลย
ไอ้เนี่ยที่ไม่ได้ออกในก้านอะ ก้านที่มันติดอะเนี่ย
มันใหม่อยู่อะ
มันต้องออก
คือนี่มันอันนั้นหรอ
ปูนสำนัก มีหั้นตี
มันอยู่ในเสื้อ ตะกี้ได้มาตัวนี่ ตัวนี่ เป็นตัวนี่
มันดีมันเข้านมนะ เข้านม นมสะโพก
ตายอ้อไง
หมดเลย ครบหมดเลย
มันเข้าไปมันตายเลยนะ มันบูดนม
กินหมดวันนี้
โอ้ แล้วก็จ๊อก
บ่ใจ้ บ่ใจ้ บ่ใจ้
แม่เฒ่ากะ
อู้ อู้ก่อน อู้นะโกนน่ะ มันเอาตังบนให้มันตายอะ
อย่างเจ๊แดง
ตูดตูด
อ๋อ โอ้ เฮียเปิดลำโพงบ่
เออ เอามา
ของมันจะมีเรียบละ
เออ แม่นน่ะ
แล้วเข้ามา เข้ามา
กินแล้ว กินข้าวแล้ว
พริกเจียวมัน
เป็นไง ขาดอะไร
จางเค็ม
โอ้ย
อ่ะ
หันน่ะ ต่อ
จางยัง
จางเค็ม